มาแล้วมาแล้วหลังจากพิธีเสร็จนะครับนะ เราก็จะเดินทาง ไปยังรถหรูนะครับนะโอ้ ไปไหนครับไปไหนครับไปนะครับ
เอาเต็นท์ไปสู้อบตครับเป็นให้
โอ้
เสร็จวิธีแล้วครับ
เสร็จพิธีแล้วเนาะ
ครับ มีการขึ้น ได้สามสิบคน
เราก็จะเดินทางไปกับลุงปาแล้วก็ลุงซีนะครับลุงซีเป็นไงมื้อนี้
โอ้ยครับสบายครับ
สบายบ๊ายบาย เราไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนะหลังจากที่ ทำพิธีเสร็จนะครับเนี่ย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  แล้วเราก็จะไปส่งของเพื่อให้มันเสร็จ
สบายสบาย
ให้มันเสร็จเป็นอย่างๆไปเนาะลุงซีเนาะ แต่ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง เราก็จะเดินทางไปในมันดนบันดาล อย่าเข้าโค้งแห้งไงลูกพี่เอ้ย
ร้อยเก้า
เมื่อวานนี่คนขับบดีครับผมเปลี่ยนเลยเห็นบ่ ผมอุตส่าห์จ้างจ้างเดือนละสี่หมื่นเข้าโค้งบดี
เงื้องง่างวะ
อืม งื้อง่างงื้อง่าง ไปทางไหนซ้ายหรือขวา
ขวาครับไปขวา
คนก็แก่รถก็เฒ่า
ไปขวาเลยบ่
ครับขวาพุ่นลัดอย่างเดียวผม
อ๋อ โอ้
ยกตัวรถไปเลย
โอ้เนาะ โอ้
โอ้ยนกสวยนกสวย
โอ้ครับดูครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ตอนนี้เราก็เอาเต็นท์ไปส่งยังอบต จันเพน ก็พา เอฟ ซี โอ้โอ้ นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับนั่งรถคันละล้านกว่าเนี่ย ซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้เช็คเลยมาใช้งานเลยเนาะลุงซีเนาะ ถ้าเช็คกว่าจะดีกว่านี้หรอกเป็นรถยุโรปเลยเนาะลุงซี อืม วันนี้ต้องเปลี่ยนคนขับใหม่นะครับ ก็รู้สึกว่าจะนิ่มนิ่มนิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากเช็คเมื่อคืน ที่บอกว่าคันละล้านกว่านี่คือ เอาเปลี่ยนทางเส้นใหม่แล้วครับ อ่าไปกันไปกัน
เลยหลัดอย่างเดียวสบายแล้ว
ที่ว่าคันละล้านกว่านี่ มัน เพราะอะไรลุงศรี ร้านแรกเขาไม่ขายมันบอก
ร้านที่สอง
ร้านที่สองเขายังขายให้เนาะ นี่โอ้โหเข่าคง โอ้ นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางครับ นะรอบ รอบถนนที่ไปนะครับ
ยางห้อนข้างนึง
รอบบริเวณก็จะประมาณนี้นะครับนะ ก็เป็น ท้องไร่ท้องนา เขียวชอุ่มนะครับช่วงนี้ก็ ฝนก็ตกวันละนิดละหน่อยพอดีชุ่มชื้นพื้นดินนะ โอ้นาเพิ่นเนาะน้ำเต็มเลย อุดมสมบูรณ์เนาะแถวนี้เนาะ เนี่ยครับ มาดูฝีมือขับรถคันละล้านกว่าของลุงป้านะครับนะ โอ้ช่างนิ่มซะเหลือเกิน โอ้ยสิบุลุลูกสบอเมื่อนี่ ดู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  แต่ก่อนฝีมือเพิ่นกับฝีมือลุงซีนี่ไผฝีมือดีกว่ากันลุงซี
สู้ลูกเคยแล้วครับ
บ่สู้เพิ่นเนาะเพิ่นขับนิ่มกว่าบ่ ทราบโอ้ โอ้บรรยากาศเนาะลุงซีเนาะ เข้างาม แต่ทางเมื่อวานนี่เข้าออกอะไรเข้าออกห่วงได้ลุงลุงป่านเลย
ครับ
ทางคนเส้นผุดเส้นผุด
เริ่ม ผมแล้วเพราะเข้าดอขนาดน้ำเรา เริ่มผมเริ่มเริ่มตรงแล้ว
นี่ อื
ไปง่ายๆไปพวกไปโคกมะเขือ
ม ตอนนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับนะ แถวนาลุงศรีนี่มีแต่น้ำครับนะ ในฝั่งนี้โอ้โหสวยงาม นี่ก็เป็นคลอง ก็พา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนาโอ้ภูเขาภู บงนี้ก็งามเนาะบงนี้เนาะดินบงนี้เนาะ อืม สวยงามนะครับ มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ วันนี้วันที่แปดเนาะมื้อสันวันดี โอ้เข้าตรงนี้งามขนาดนี้
ควายงัวพวกนี้ควาย
อืม
หนาวแล้วควายทำมันสี
อ๋อครับ
แม่ นอนนอนมันแม่เลย
อืมอืมอืม เขาปล่อยงัวมาแมบเลยมั้ย
ครับควาย
ปล่อยควายมาแมบเลยเนาะ
เออทำก็ดีเลย
เราก็เรียบริมคลองไปนะครับ โอ้น้ำไหล นี่นะครับ ก็ห่างไปไม่ ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับนะก็จะเป็นภูเขานะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศริมคลองนะพี่น้องเด้อ ซึ่งบรรยากาศโอ้สุดยอดนะมีแต่สระ สระปูสระปลา ถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดู โอ้เข้ามาเส้นนี้ก็ได้เนาะ
ครับ ได้ถึงตอนนี้เราดี
เอามาพี่มันที่ทางเลนลูก
แม่นบ่
มันไว
โอ้ผมมักภาคทางพุ่นละ มันจิกลิกจกหลอกไหม
ที่ลมมันหลายหลุมมันหลายแน่นะ ผ่านเลี้ยวหันเดียว
นี่ก็จะเป็นคลองคลองนี่สร้างมาเฮิงแล้วบ่ลุงไปลุงสี
เรื่องครับ
ปลาคือสิหลายเนาะขึ้นมาน้ำน้ำ มันออกมาจากอ่างบ่
ยามพิษทองกับมากันปลา
มันแห้งน้ำแห้งมันบ่
ครับ เอาพิษแล้วกับมากัน
โอ้
ไอ้เหรอ
น้ำเจ็ดเอาก็ทางน้ำ
อ๋อ ผมเข้ามาทีแรกผมเข้ามาเส้นนี้แหละ ผม คิดบ่ออกผมถอยกลับเลย
มันจะไปตรงมันจะไปฮอดไสสิ
อืมครับ ก็เป็นเส้นทางลัดมาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ผมจะมาจากฝั่งนู้นนะครับ ประมาณเมตรห้าสิบ เส้นทาง ซึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ก็จะ หลบ ลำบากมากนะครับ ต้องระวังตลอดเวลานะครับ น่านถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม นี่คือบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ